น่ะ
อะไรนะครับ
หนูเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยน่ะหนูเพิ่งจะไป
หูยเข้ามาครั้งแรกเลยเหรอครับ
ได้หนูมีรถด้วยรถอะไรไม่รู้อะเหมือนโดนเลย
โอ้ยน่ารักมากเลยครับไหนไหนไหน
<laughs>
ไหนพี่ขอดูรถหน่อยได้ไหมครับ โอ
พี่จะเอารถห้นูไปหรือเปล่า
โอ้ยน่ารักจังเลยครับอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเหรอ
ได้
โอ
หนูได้หนู้ไอ whitelist event อะไรไม่รู้น่ะกรอกปุ๊บก็เล่นได้เลย
โอ้ย โอ้ยดีเลยนะครับหน้าวันนี้อีเวนต์นะครับ
ได้ไหมพี่ได้ whitelist อะไร
ใช่ครับ พี่ได้ whitelist อีวาครับอีวา ไหนไหนไหนลงลงรถมาคุยกับพี่สิอ่าลงรถมาคุยกับพี่มา
พี่ทำอะไรหนูหรือเปล่า
ไม่ทำไม่ทำโหยคนแบบนี้พี่ไม่ทำหรอกพี่มาดีเนี่ยเป็นลุงเซนต้าแจกของ
หนูลงไงอ่ะ
กดตัว F ฮะตัวตัว F อ่า
S
F F F
ลงไม่ได้พี่ยืนหนู
กดตัว B ก่อนครับกดกดตัว B เพื่อปัดปลดเข็มขัดกันครับ อ่า โอ
อ๋อ้
อันนี้รถหนูนะครับเนี่ย
ใช่น
อื
ี่
มไหนไหนลองปลดล็อกรถสิครับปลดล็อกรถ
ไม่ พี่พี่พี่
อ๋อไม่ครับไม่ไม่พี่พี่พี่เออ
เออ
ไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นครับใช่ครับ อันนี้คือเพิ่งเคยเล่นเลยอะครับเนี่ย
ใช
เฮ้ยอันนี้รถ่พี่อย่าอย่าอย่าห้ามขโมยฮะเดี๋ยวโดนแบนน้องเดี๋ยวโดนแบนใช่ห้ามห้าม
พี่ก็จะขโมยรถหนูเหมือนกันหนูรู้
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่ไม่ขโมยค่ะนะ รถพี่มานะ
พี่มานั่งกับหนูดี หนูขี่รถให้ดู
ไม่โอ โอ้ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้มหนูไปก็ได้ป่ะป่ะป่ะห้ามขโมยเดี๋ยวโดนแบนเอ้ยหนูหนู
เออ
หนูอันนี้เรียกว่า
หนูขี่รถเก่งมาก
อันนี้คือการเช็ค เอ พี เอส นะ
อีหนูได้บายนะอีหนูได้บายพี่นะ
อ่า อันนี้เรียกว่าไดบาย นะ
วันแรก
หนูห้ามทำอย่างนี้กับใครนะ อันนี้
จอพี่จะตาย
อันนี้คือการ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้คือการไนบายมาโอ๊ตมา
พี่หนูหิวอ่ะ
นี่พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหนู พี่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ตหลบโอ๊ตหลบ เฮ้ยใครอะ
พวกคุณพวกคุณรักษากฎหมายนะครับ
<laughs> ไอสัตว์มึงเป็น
พี่ช่วยด้วย
มึงเป็นนักดับเพลิงไม่ใช่หรอ
ผมเป็นซิกมาครับ
อีหนูลงมา
ลงลงมาได้ครับ คุณท่านคุณคุณผู้ชาย ได้เกียรติผู้หญิงครับ ส่วนคุณผู้หญิงไปหลังพุ่มครับผมตามไปตรวจ
มึงไม่ได้ตรวจไอสัตว์มึงเอาจริง มึงไปตรวจอะไรบอกกูดิ
ตรวจภายเออ
ฮะ
ไม่มีเลยครับน้อง อย่างนั้นในพี่เคลียร์เอง ส่วนน้องอะ ไปอาบน้ำรอเลย ไอ้มันหินมันโดนหินมาไอ้น้องมันกัด
ซิ
ไป
ซิ
ถือว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้ตรวจหรือต่อครับ
ต่อครับเอ้ยตรวจครับ
อันนี้เสียงหื่นมากเลยครับ
พี่หายใจดีๆอ๋อ
พอดีนี่ครับหินม้ามันตกครับมันเจ็บคอครับ
ดูหนาวๆแล้วครับเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับปอดบวมน้องปอดน้องปอดบวมครับเนี่ยหนาวหรือเปล่า
แหม ปอดม่วง ปอดม่วงเชียวนะครับ
ไม่ได้แค่ปอดที่ม่วงครับ
เยี่ยวพี่ก็ม่วงเหรอ
ครับ
โอ้ย
โทษครับโทษครับ
อันนี้
โทษนะที่บอกว่าพี่เยี่ยวม่วงอะ
อันนี้ อันนี้รถนี่คือ รถไปของใครมาแล้วเนี่ยรถดับเพลิงเป็นรถคุณเหรอครับ
อ๋อข้างหน้ามาครับ พอดีมันภารกิจเร่งด่วนครับ
อันนี้คือใส่กางเกงช้างด้วยเหรอ
ตอนแรกก็กางเกงดับเพลิงครับเสียพันหนึ่งเมื่อกี้อยู่ดีอยู่ดีกลายเป็นกางเกงช้าเฉยเลย
อันนี้น้องไปไหนครับเนี่ยไม่ไปกับพี่พี่พี่ดับเพลิงนะครับ
ฮะ
ไม่ไปกับพี่ดับเพลิงเฮ้ยวาง
ไปแล้วครับ ปุ่ม
วางรถรถลบนะไปไปไปขึ้นรถก่อนไปขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนระวัง โอ้ยเฮีย
รถลบอ๋อ
โอเค สวย อันนี้น้องจะไปไหนครับเนี่ยเดินทางไปไหนครับ
หนูจะขี่วนเล่นแถวนี้หนูไม่รู้จะไปไหน
พี่ดับเพลิงอย่าพาอย่าอย่าพาน้อง
เอ้ยหนูจะไปหาข้าวกินข้าวมันหาทางไหนอ่ะ
ไปไหนไหมเนี่ยน้องน้อง
ปล่อยปล่อย
น้องไปกับพี่พี่
กินข้าวทางไหน
ทางปากไอ้น้องน้องไปน้องไปกับพี่ดับเพลิงแล้ว
มามากับพี่จะไม่ได้กินข้าวนะ
อ้าวแล้วรถหนู หนูไม่อยากเยี่ยวม่วงอ่ะ
เยี่ยไม่ได้แค่ม่วงอย่างอื่นก็ต้องม่วงนะมากับพี่เนี่ย
หรือว่าพี่โรคจิตอะ
พี่ไม่ได้เอา
พี่อะโรคจิตสิ
พี่ไม่ได้พูดเลยเลยน้อง น้องคิดอะไรล่ะ รู้แล้วครับว่ามีมอเตอร์ไซค์ครับไม่ต้องเล่นงานแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัส
เราตัดมาเดี๋ยวตัดกลับนะครับ
ไอ้สัสปวดคอ
อ๋อหัวเราะครับ
ไปกับเขาไหมมาริ
เผื่อเหลามาโอ้ย
ไม่ใช่ไปกับพี่จอร์ดแล้วนะ
อุ้ยเฮ้ยร้านดับเพลิงมาลีด้วยชอบไหมมาลีอ่ะ
ครับผม คนไหนมาดีครับ
น่ะอันนี้ช้อน
แต่เล่นแต่ล่อดอกดอกร่วงเลยครับ ดอกยางดอกยางรถ
น้อง น้องไปกับน้องไปกับพี่รถดับเพลิงวะ
หนูไม่กล้าไปแล้วพี่
ไม่ต้องกลัวครับน้องพี่อะซิกมา
เออ ก็คืออะไร
สุภาพบุรุษครับ
ซิก ซิกมากอะสุภาพบุรุษ
ไม่เป็นไรหนูขี่รถหนูได้
ไปดิไปไป
ไปเถอะไปเถอะไปปะ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปจับตาดูพวกคุณนะครับพวกคุณไปเลย
ได้เลย
อย่าก่อเหตุนะครับ คุณก่อเหตุว่าอะไรผมเข้าชาร์จทันที
มึงมากับพวกกูไหม มึงตามกูมามึงตามกูมาเลยมึงมากับพวกกูอะเอ้ยเดี๋ยวกูอุ้มมากูอุ้มมากูอุ้มมา
ฮะ โอเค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  เดี๋ยวกูตามไปเอ้ย
ไม่อุ้มมาได้หรอได้เลย
อุ้มด้วย
เออ
โอ๊ตโอ๊ตอุ้มหน่อย
เออให้โอ๊ตอุ้มมาได้
เอ้ยชื่อโอ๊ตเหรอ
โอ๊ตเด็กวัดเลย
แล้วแล้วกูรู้ชื่อฮะ
แต่ละพวก
เออมึงรู้ชื่อไงมึงรู้ชื่ออยู่แล้ว
รู้ชื่อได้ไงวะ
โอ้ยสัตว์มึงต้อง
เรา
มัน
รู้มั้งแหละ
เราเคยเจอมาก่อน
จริงไหม
ทำไมไม่มีให้อุ้มอ่ะ
กดไปแล้วนี่กดรับดิตัวอีอ่ะ
ไม่ไม่ขึ้นอ่ะ
มือรูปตัวอี
โอเค
โอเคโอเค
อ้าว
ไปเอามาเอามา พอดีผู้เล่นใหม่นะ
ช่วงแรกช่วงแรกเขินๆเนี่ยอาจจะแบบไม่กล้าอุ้ม
ใช่ใช่โอ๊ตโอ๊ตจะจับตรงนั้นโอ๊ต
โอ้ยมันขยี้แล้วโอ้
แหมนิดหน่อยนะ
เนี่ยมึงชอบป่ะเนี่ยซานต้าเนี่ย
โอ้ย สนใจไปเซนดี้ไหมครับ สวัสดีครับพี่สาว
สนใจนักดับเพลิงไหมฮะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
มาทำอะไรตัวนี้ครับ
เออยืนปั้นตุ๊กตาหิมะครับ
โอ้ยปั้นตุ๊กตาหิมะด้วย
โอ้ย สวยสวยดีนะครับ
อ๋อตุ๊กตาหิมะนะฮะ
พี่สาวอะครับ
ยังไม่ได้ปั้นเลยครับ
มาไปถึงพี่สาวครับ
ยังไม่ได้ปั้นเลยครับอุ๊ย
เสียงขำหรือ
เอา
นี่ไง
เสียงไฮยีน่าครับ
มีผัวก็ไม่บอกพี่รถหัวตบเลย
ผัวโต ไอ้เหี้ยผัวตบเปลี่ยนเลย ไอ้เหี้ยผัวตบเจอเลยสัตว์
โอ้ย ขันหลังแปลกๆครับ
คันไหนฮะ
คันอ่ะ
เหี้ยปวดคอเลย
ขันหลังตามเปล่าครับ
ไม่น่าใช่หรอมาทางเดียวกัน
ไม่น่าใช่ครับเขาคิดมากไปเอง
เอ้า
ขับไปเปล่าวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงอะขับไปแล้วเปล่ามึงอะ
<laughs> แล้วไปอ่ะ วันนี้เหล่ายังวะ
ฮะ
เหล่ายัง
ถามอะ
สามเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ม่วงยังอะไอ้เหี้ยนี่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 โอ้ยมึง
หัวกับหลุดอะ
ซานต้า โอ้ดีครับซานต้า
สวัสดีครับ
โอ้ยนานทีเจอซานต้าเนาะ
นะครับ คิดมาก
อืมอันนี้ซานต้า ซานต้าชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อแป๊บนึงนะพี่หนูไม่ว่าง
โอเคโอเคครับ
โอ้ยน้องน่าจะเศร้าอยู่อ่ะเอาไงดีวะ
น่าเศร้าเหรอครับ
เฮ้ยเฮียต้องทำให้น้องเขา
แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
เอาได้ครับเฮ้ย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ที่คนเราก็เองครับ
กระซิบกระซิบพอ เฮ้ยเอาไงดีวะให้น้องกลับมายิ้มแย้มได้วะ
สัตว์น้องไม่ได้ยินเลยมั้งไอ้เหี้ย
มันมีกันทุกคนเลยเหรอพี่อันเนี้ย
นี่ไง
สัตว์วอแล้ว
น้องมีวอน่าแปลกๆแล้ว
เฮ้ยไอ้เฮียไปหาจิ้มดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอผมชื่อเซนครับพี่
โอ้แต่นี่แต่ว่าคุณเซนนี่เป็นคนคิดมากใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
หัวงอกเร็วจังเลยครับ
โอ้โหพี่ พี่คนไหนพูดเนี่ย
นี่ครับหัวโล้นครับคิดมากกว่า
อ๋อ พี่ก็น่าจะคิดมากกว่าผมอะพี่ไม่มีผมเลยนะพี่
ไม่ใช่ครับเมียจับไถหัว
เมียชอบไหมแบบหัวใสๆอะ
ใช่ครับมันเป็นตอครับเป็นรูดแล้วมันเสียวดิ
ผมอยากลองอ่ะพี่
หันหันมาครับ
โอ้ยปวดคอหมดแล้วเหี้ย
อย่าลองของครับเดี๋ยวขี้ข้อง
อุ้ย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  อุ้ยโอ้มันบ้าแตงโม
โอ้สภาพนั้นไม่น่าพระแล้วเพื่อน
โอ้มันบ้าสมโม สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ น่าคนนี้น่าชื่อเยลโล่เนี่ย
ดีครับ อ๋อหมายถึงผมเหรอ
ใช่อะไรอ่ะ
หมายถึงฟันนี่ด้วย
อืม
พูดเล่นนะพี่พูดเล่นอันนี้พี่เชื่อเนี่ย
ชื่อโรสลินครับ
โอ้
ชื่อวัสลินนะฮะโหปากกำลังแห้งเลยนะตอนนี้
นึกว่านึกว่านึกนึกว่ามะม่วงครับ
โรสลิน
ฮะ
จะเล่นนะครับโอ้โหต้องการพอดีเลย
โรสลินค่ะโรสลิน
ไม่ค่อยลื่นเลยช่วงนี้
เออโอเคค่ะ
หัวผม หัวหัวไม่ค่อยลื่นเลยฮะช่วงนี้
ใช่ครับ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวทาให้ค่ะ
ไอ้นะ
ได้ค่ะทาให้
ไอ้นะเดี๋ยวทาให้ด้วย โอ้ยมึงเอ
<coughs> คุยกันยาว้แล้วครับพี่ทาให้เนี่ย
ย เฮีย
โอ๊ตไป ให้พี่ให้พี่ทาให้
สนใจท้ายเพื่อนผมไหมครับ
ใช่ครับทหารครับ
พี่พี่พี่ท้ายหน่อยเลยช่วงนี้มันหนาวหนาวมันฝืดฝืดแห้งแห้ง
ขำสุดคอแล้วมั้ง
อย่างอื่นก็อย่างอื่นเขาสุดครับ
สุด อะไรเมื่อกี้พูดแล้วสุดโคนแล้วฮะหรือสุดคอนะ
เออ
สุดคอ
โหไม่ค่อยดีเท่านี้ฮะ
พี่ชื่ออะไรขออีกทีครับ
ชื่อโรสลินค่ะ
อ๋อ
รสลีครับ
รสลินนะ
ค่ะโรสลิน
อื
โอ้ย
ม
ชื่อข้างเจ้าผมเลยครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
รสดี กลัวไม่ผ่านว่ะมุกเนี่ย
อ๋อ
อร่อยเลย
ใครก็บีบแต่ว่าตบหัวหลุดเลย
ใคร ไปดูว่าเจอกันครับพี่รถดี
เจอครับ
ครับ
พี่พี่รถ
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะมาชิมครับรสดีหรือเปล่า
เหี้ยปวดคอว่ะไอสัตว์ปวดจริง
โอ้ยไม่ทันเดินเลยแทงแล้วอ่ะ
กูได้ยินเสียงเลยเฮียแม่งแทงกันยับเลย
เดี๋ยวผมฟักแทงบ้างนะ
อ๋ออ๋อมีด นี่เลยมึงชอบนี่อ่ะกระต่ายอ่ะชอบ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 กระต่ายเปล่า
โอ้ยสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่กระต่ายครับ
สวัสดีครับน้องสาว
เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ชื่ออะไรครับ
โอ้
ตอนนี้รับหน้าที่เป็นน้องเมดสามารถเรียกว่าน้องเมดได้เลยนะคะ
ชื่ออะไรครับตอบตรงคำถามเลยครับชื่ออะไร
เรียกว่าน้องเมดค่ะ
อ๋อโอเคครับ น้องเมธ โทษทีครับที่ขึ้นเสียง
ไม่เป็นไรค่ะ แต่นอกหน้ากรุณาพูดด้วยน้ำเสียงปกตินะคะ น้องเมดขี้ตกใจค่ะ
ขออภัยในความไม่สะดวกที่ข้าพเจ้าขึ้นเสียงใส่ท่านน้อง โดยอัศเดิมนั้น ท่านพี่ไม่อยากทำท่านน้องเช่นนี้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ในท่านชื่ออะไรกันคะ
ข้าชื่อไอ้เถิก นามสกุลไอ้ไถ
ไอ้เถิกอะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ว่าแต่น้องเมย์อยากโดนไถไหม
แปลกๆค่ะ
ที่บ้านทำนาน่ะ
นาอะไรคะ
หนาปัง
ไม่ได้คิดไม่ไม่ได้คิดเลยครับอันนี้
ส่งไปเร็วเกินเหรอคะ
ใช่ครับ
ปวดคอ
แต่ว่าไม่เร็วนะช้า
ฮะ
อ่ะ
ยังไงนะคะ
มันเหนื่อยนะ
ไหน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 
ไอ้ไอ้คือหัวยังไอ้
น้องเมย์จะไปไหนครับ
น้องเมดกำลังจะไปหาคุณหนูค่ะ
ไอ้อะไอ้คือหัวแสบแต่ไอ้
โอ้ย
ฮะ
ฮะ
หัว
ไอ้
คือหัว
เสียบ
ไอ้คือหัวแสบแท้อะ
อร่อยจังครับเนี่ยเจ้าคือหัวแซ่บแท้
ผมมักเสียงหัวผมขอซื้อ
เมด
ซื้อเสียง
โอ้
น้องเมดน้องเมด
หัวไอ้ต่อได้บ่
บ่
น้องเมดน้องเมด
บ่เข้าใจบ่เข้าใจอะ
เอาเอา
น้องเมดมานี่หน่อยน้องเมด
เอ้ยอุ้ยเนาะเอ้ยพี่
แต่งตัวอย่างเท่อะ
พี่พี่จ๋ามาวะเอ้ยพี่สาวพี่สาว
คุณหนูหรือเปล่า
น้องเมด
ว่าไงจ๊ะ
น้องเมดชุบให้หน่อย
เฮ้ยเขาบอกให้จุ๊บให้หน่อยเว้ยเอาดิ
ไม่ใช่ชุบชุบ
ไม่ใช่
มึงจุ๊บดิ
ถ้าจุ๊บถ้าจุ๊บก็ติดหนวดนะครับเดี๋ยวขอโกนหนวดก่อน ไปชอบคนมีหนวด
ไม่ใช่
ขออนุญาตนะคะ
น้องเมด
อ๋อเหรอ
เอาเลยครับ
ว่าไง ไม่ไหวแล้ว
สรุปตรงแลนด์ม่วงตอนเย็นเป็นไงบ้างอะ
พี่คะ ขออนุญาตคุยกับคุณหนู
อะไรวะ
แลนด์ม่วงอะตอนเย็นอะ
เป็นการส่วนตัวนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้จัดการเรียบร้อยแล้วปล่อยไปปล่อยไปแล้วใช่ใช่พวกนั้นปล่อยไป
โอ้ยหมดเลยเหรอ โอเค
โอ้ยเชี่ยปวดปวดคอมาเลยไอ้สัตว์
ขอคำเหรอ
ทำอะไรกันวะ
เหลาอะไร ฮะ
ทำอะไรกันวะ
ไม่ได้ทำเลย
ไทยเบา
ใช่ไอ้ไปไหนดีวะ อ้าวไอ้เหี้ยน้องเมย์ทำอะไรอยู่อะ
อะ เอาไม่คุยกับคุณหนูอยู่ส่วนตัว
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ไปไปไปอย่าไปกวนเขา โอ้ย
และท่านต้องการให้น้องช่วยเหลือไหมคะ
เอาแล้วใครเอาขี้วางนะครับ
ไอ้สัตว์คน
เอาโทษทีโทษที คนละโทษที เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเศษหินมาครับแต่ผมไม่ได้เทศบาลมาเก็บให้มันรก โอ้ยว่าแต่แถวนี้มีหิมะหรือเปล่าครับ
กูว่าน้องเมย์แล้วเนี่ย
เหียนเนี้ยล่ะ
นายท่านต้องพูดว่าเหนียนเนี้ยด้วยค่ะ
ว่าเงี้ยเงี้ยอะ
เนียนเนียน
โอ้ย
รบกวนในท่านท่านอื่นไม่กวนการทำงานของน้องเมดนะคะ
โอ้
ขออภัยท่านน้องโดยอัศเดิมนั้นท่านพี่ไม่อยากทำอย่างนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะนายท่านต้องพูดว่าเหนียนเนี้ยนะคะ
หากเพื่อนท่านพี่มันกำเริบเสบสารขออภัยนะ
เมียนมีทั้งจูบหน่อย
ชุบหน่อยเก่งมากค่ะจะทำการชุบให้นะคะ
โมเอโมเอใช่ไหมครับท่องนี้หรือเปล่า
โอ้ยกูโดนเปิดพวก
ขอให้นายท่านฟื้นขึ้นมา
ใช่ต้องโมะ
เดี๋ยวด้วยดิ
อย่างสดใสและน่ารัก
ต้องโมะอีก
สว่างไสว
โอ้ยเปิดเราอ๋อยังยังยัง
โอมจงตื่นขึ้นค่ะ
โมเอบี
โอ้ยทำไมกูไม่ตื่นนะถ้าอย่างเงี้ยจอด
เก่งมากค่ะ
นอนต่อดีกว่า
คุณครับน้องเมด
ได้ค่ะ
โมเอะโมเอะเจีย
โอ้โหสภาพโมเอะ
น้องเมด บีมให้เหรอคะ
เทียทีเทียที น้องเมดน้องเมดโมเอะพอทนขี่โบะพอเลย
รบกวนในท่านอื่นเฉยๆนะคะ
ไอ้เหี้ย อุ้ย
ใครยิงอะ
น้องเมดทำการ
ใครเหี้ยอะไรกันอะ สัตว์ มันน่าจะเป็นนางพยาบาลนะคนนี้ใช่ไหม
ตอบตอบน้องเมดหน่อยครับพี่ชาย
ขอให้ในท่านตื่นขึ้นด้วยความ
ไอ้มันยิงไม่พักเลยเว้ย
พี่อยากให้น้องเมย์ชุบไหม
สดใสและร่าเริงเป็นความสว่างไส
ไม่ครับใจเย็นครับ
พี่อยากให้น้องเมย์ชุบไหมครับ
วและสดชื่น โมเอะโมเอะบีม
ฮะ
โมเอะโมเอะ
เอา
เอา
บีม
น้องเมย์ชุบพี่คนนี้หน่อย
ไอออสไอชายโดนแทง
เฮ้ยคนนี้คนนี้น้องเมด
เฮ้ยยาวๆเลย
พี่น้องเมย์
น้องเมด
ยาวๆเลย
น้องเม
น้องเมด
กูรอมานานแล้ว
ย์ น้องเมย์ชุบพี่คนนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
ไอชุบกันอะ ชุบไปเยอะไอ้ชุบไปเนี่ยนะ
พูดจาไม่น่ารักนะคะ
เออเออพี่
ขออภัยนะท่านน้อง
ชุบไปที่
สวัสดีค่ะนายท่าน
บัดนี้จ้า
ไอ้มึงตายจะพูดเลยเฮ้ย
นายท่านสามารถพูดกับน้องเมดได้เป็นกรณีพิเศษนะคะ
ว่าไงจ้า
อันนี้เอียงลำเนี่ย
ต้องการให้น้องเมดช่วยเหลือหรือไม่คะ
ลำเอียง
อ๋อโทษที
ต้องการให้ช่วยแล้ว
เอาเมเสียงเสียงเป็นที่อะไร
นายท่านต้องพูดว่าเนียนเนี้ยชุบหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่ากูเรียกหมอดีกว่าน่าจะเร็วกว่า
เหยียนเย็น
ไม่ใช่ค่ะต้องพูดว่าเนียนเนี้ย
ถ้าอยู่อย่างนี้น่าจะไปขี่โบะอะ
เหยียนเย็น
ไม่ใช่ค่ะเนียนเนี้ย
ใช่น่ะตอนนี้ก็อย่างนี้แหละถ้าจะพักจะเป็นอย่างเงี้ยน่ะ
เหยียนโว้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
น้องเมย์ขออนุญาตปฏิเสธการรักษานะคะถ้าทำตัวแบบ
อ่าอ่าไม่รักษาครับ
เหนียนเนียน
นี้ไม่ได้นะคะ
เหนียนเนียน
น้องไม่อย่าทำกับลูกคุณลุงซานต้าอย่างนี้ไม่ได้นะถึงแม้มันจะไม่ไม่ดีก็ตามนะ
ชุบหน่อย
ต้องพูดว่าเนียนเนี้ยชุบหน่อย
พี่เป็นอะไรหรอ
ใครมาอีกคนนึงเนี่ยอีกคน
พี่เป็นอะไรอ่ะ
กูเจอ กูเจอเหี้ยอะไรอยู่นะ
ชื่ออะไรล่ะคนเนี้ย
อะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
ทำการช่วยหรือยังคะ
พี่มอส
ฮะ
มอสซี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวได้ซี่เนี่ย
ฮะ
ซี่ไหมล่ะอยากซี่ป่ะ
งั้นน้องเมดจะส่ง
ใจเย็นโอ้
เมดอีกคนดูแลนะคะ
กูว่าพูดไม่ปกติแล้ว แล้วไม่รีบชุบรีบเอาขึ้นมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ไอสัตว์
พี่อยู่ป่ะ
รบกวน
ไอ้เหี้ย
รบกวนดูแลในท่านนี้ด้วยนะคะ
ไอสัตว์นักดับเพลิง
ไม่ไม่ไม่
พก
ไอ้มอสมอสซี่
พกท่อมาด้วยเหรอ นักดับเพลิงพกห่วงยางมาด้วยนะ ไอ้สายยางสายยาง
ตรงไหนครับไม่ใช่ครับ
ชื่อเกินไปนะค น้อง
สายยาวห้าหกครับวันนี้
น้องเมย์ครับ
ไอดีไลน์
น้องเมดไม่ใช่น้องเหมย
อะไรนะคะ
น้องเมดไอดีไลน์
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ไม่ไม่เมดเมดน้องเมดครับ
สวัสดีค่ะ
เอานี่ขึ้นหน่อยเอาพี่ชายคนนี้ขึ้นมาหน่อยครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุยคุยคุยกับใครไม่ได้เมด
ค่ะ
เอาเอาคนนี้ขึ้นหน่อยครับ
ทางนู้นเมด
เมด
เนี่ยครับ
เมด
ในตาของน้องเมดเห็นอยู่ที่พื้นตรงนี้ค่ะ
เมด
ใช่ครับตรงนี้นะครับ
เมดชุบกูเที่ย
ไม่น่ารักกับน้องเมดนะคะ
ขออภัยนะครับข้าพเจ้าขอโทษ
พูดไปค่ะเนียน
กรุณา
ชุบหน่อย
เนียนเนียนชุบหน่อย
ได้ค่ะ
เฮ้ย
กวนพี่ขยับให้หน่อยนะคะ
ท่านคุณโอ๊ตหลบหน่อยครับ
คันไหนฮะ
ข้าขออภัย
ใจเย็นนะมันจะมันจะคันได้ไม่ได้แล้ว
ขอให้ท่านตื่นอย่างมีความน่ารักสว่าง
ท่านไหนครับถอดรอแล้ว
ขอแบบเต็มระบบหน่อยจอร์จ
ไปตื่นเถอะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะน้องเมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไงจ๊ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ทำการช่วย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้โหสิเอ้ยโอ้ย
ทำลายน้องเมดนะคะ
ใช่ค่ะทำร้ายน้องเมดแล้ว
เฮ้ยมันหล่ออะ
ปะเนื้อ
มาดีกว่า
กู reset เสียงอ่ะอะไรเฮ้ยมามามา
บอสซี่
ไปด้วยได้ปะสุดหล่อ
โอ้ยแต่ว่าโดน
น้องเมด
งานนี้ฟ้าเหลืองอะบอกให้โอ๊ตเลย
มาสิจ๊ะเนียนเนียน
เด็กวัดก็เด็กวัดเถอะ
ไปแซ่บสุดอะในเนี้ย
อัน
ในนี้ใครแซ่บสุดอะ
โอ้แซ่บทุกคนเลยครับเอ๋
มามาทีละคนเลยมา
อืมไป
โอ้
ดับเพลิง
เดียวไหวไหมทีเดียว
มัดรวมมัดรวมได้ไหม
มาดับเพลิงไปไหม
เข้าน้ำไป
อยากได้คนชื่อจอร์ดอะ
โอ้ย
ว่าแปลกๆแล้ว
มาไหม
จอร์ดให้ไว้มันก่อนเอ้ยพร้อมกันเลยดีกว่า
เอามาเลย
เนียนเนียนโมะหน่อย
นอนก่อนเร็วนอนด้วยกันเลย
อ่าทุกคนตั้งใจนะเออนี่จะ
พี่จอร์ดค่ะพี่
โอ้โห
พี่จอร์ด
โอ้โหเฮีย
จอร์ดอยู่ไหนครับพี่
โอ้โห
พี่จอร์ด
โอ้โหเฮียมันใหญ่กว่ากูอีก
พี่จอร์ดสุดหล่อค่ะ
สัตว์ใหญ่จัดไอ้เฮีย
เบาๆหน่อยค่ะ
พี่จอร์ด
ไม่เบามีไม่เบามีปัญหาได้ป่ะครับ
พี่จอร์ดค่ะ
โอ้โหอีนางคนนี้โม
จอร์ดอะไรอ่ะ
โมไม่พักเลยโม
จอร์ดอะไร
ทำอะไรหนูคะ
โมกูมันโมกูไม่พักเลยมันโมกูไม่อยู่
พี่จอร์ดอันนิดเดียวเองอะพี่พี่จอร์ดอันนิดเดียวเอง
โทษโทษทีครับพี่เสียงดังไปหน่อย
ชื่อคุ้นๆนะคะเนี่ย
ว่าไงจอฮับฟู
ข้างห้องอยากแจไหมครับข้างห้องอ่ะ
มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ
อุ้ยเฮียเสียงคนนี้นี่หว่า
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครน่ากลัวมากเลยอะ
ไม่มีเสียงน่ากลัวเท่าน้องนะครับ
แซ่บไหมจ๊ะ
โอ้ย
โอ้ฉันกล้าพูด
อยากจะขายที่ครับ
ฉันกล้าพูด
หนูแซ่บไหมจ๊ะพี่จอ
โอ้ยปลำบัมบัมเลย
จอไหนอาปากสิ
อ้า
โอ้โหเหลืองนะ
ขี้
แซ่บไหมจ๊ะพี่จอ
ขี้ล้วนๆเลยจ้ะ
ชื่อคุณนะคะเนี่ย
โอ้ยมีนาง
โอ้ย
มีโซฟีด้วย
อยากสอยนางฟ้าครับ
ชื่อคุณนะคะเนี่ย
ไม่จ้ะ
โอ้โหถอดรองเท้าหน่อยค่ะ
ได้เลย
พี่จอแซ่บเวอร์
แต่เมื่อกี้เหมือนจอร์จโดนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คุณโดน
ถอดรองเท้าในชีวิตจริงอะค่ะ
ใครอ่ะ
ถอดรองเท้าในชีวิตจริง อะไร อะไร
โอ๊ยอย่าลุมค่ะ
ชอบลุมเหรอ
โอ๊ย ช่วยด้วย
เอาแม่ตายเอาแม่ตาย
โอ๊ยหนึ่งหนึ่งเดียว
โอ้โหใครเช็คเอฟเอสนะครับ
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเป็นพวกกันก่อนแล้วเป็นพวกกันก่อน
อาบน้ำด้วยนะคนสวย
จอดขำคุ้มเกินนน
อ๋อนะ
จอด
อะไรนะครับ
เกินนนมาราเกยสมาเกย
อ๋อพอดีว่า
เมียงมาราเกยสมาเกยดำดืยเมียงปะเมระปะ
อันนี้คือห้องน้ำผู้หญิงเหรอพอดีว่าฉันก็เป็นเพศเดียวกันนะคะ
เบาๆเสียงหน่อยได้ไหมคะเบาๆหน่อยได้ไหม
อ๋อพอดีหนูอาบน้ำอยู่ค่ะมีอะไรเหรอคะหล่อน
ไม่มีอะไรค่ะแค่ให้เบาๆนิดนึงค่ะ
ขอโทษนะ
ขอ
ไม่ตั้งใจนะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ชิมนี่ชิมนี่ชิมโฮชินะ
ชิมาฮอชิมาฮอชิฮง
ห้ามขีดเขียนมาเนี่ย
พี่จอร์จ
ว่าจ๋า
พี่จอร์จจะไปเที่ยวกันหนูไหม
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ย
กูโดน
มันทำจากไหนวะอีเนี่ย
ไอ้เฮียรัวจัดครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับอะไรคุณไปช่วยดีแล้วไหมโอเคขอบคุณมากนะครับมีคนสมัครด้วยเหรอ
พี่จอร์จบอกรัก
ขอบคุณคุณอภิรักษ์นะครับ <coughs> บอกรักใครนะครับ
บอกรักหนูได้ไหม
เอาไงดีวะนัดดับเพลิงอ๋อมันมันมันรอมันรอดีเลย
อันนี้ชายกันชัด
เฮ้ยเสื้อมันหายไปไหนวะอุ้ย
พี่จอร์จโดนเช็คเอฟ
โทษค่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
พาหนูไปเดทหน่อยสิ พี่จ๋า
ว่าไงจ๊ะ
พาหนูไปเดทหน่อยได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ไม่อยากไปเดทกับพี่จอร์จ แล้วแต่รถกระบะ นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยแล้วนักดับเพลิงมันหายไปไหนวะ ไอ้นักดับเพลิงมันหายไปไหนอะ
มันโดนน้ำขังอยู่
เช็คมาเช็คกลับไม่โกง เช็คมาเช็คกลับไม่โกง
จ้า
เช็คมาเช็คมาเช็คกลับไม่โกง นักดับเพลิงไปไหนวะ ไปแล้วเหรอใช่ปะ ไอ้ไอ้แดงไปไหนวะ
จ้า
โอ้ยพี่จอด เฮ้ยไม่ไม่ตาย แล้วน้องเมดอ่ะน้องเมดอ่ะ
ไอ้ไม่แอะโวยวายหน้าบล็อกวะ
โอ๊ยทำไมมีค้อนนะ
เฮ้ยยิงกามายิงกามา มาหลบเร็ว
เฮ้ยจอร์ดหมอยเอง
อะ
ช่วยเอง
หมอดิหมอหมอดินั่นแหละคนนั้นแหละ
หนุ่มนะหนุ่มนะ ไอ้บ้านะ จอร์ดหลบนะจอร์ด
เอาจอร์ด
จอร์ดหลบนะ
ที่จะตาย
โอ๊ยไก่ขี้ หนีค้อน
เฮียคอนเฮียถูกใจเขายากเลยเฮีย
จอร์ดเจอหนุ่มน้าว่ะ
ใครวะ
ไอ้เมื่อกี้มันคานอยู่
เอาเด
หางมันอยู่ใน ไม่มันอยู่ในโซน
หวานตามทำไรหวานตามทำไร
มันอยู่ในโซนอะไร ได้จ้า มันอยู่ในโซนอะไรอยากไปสั่ง
โอ๊ย ไม่ ไม่ตายหรอกน่าจะตายเนี่ยเพนมันเยอะหรือไงวะ
โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god ยังคอทำไมมันตายยากกันวะ
หม่อยมาละจอดหม่อยมาละจอด
อุ้ยอย่าตีต่อหน้าตำรวจอย่าตีต่อหน้าตำรวจเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
หมอไม่ใช่เหรอเป็นหมอ
โอ้โอ้
หมอเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วจ้า
ตีหนูทำไม
Holy shit
โอ้ fuck
โอ้ fuck.